เนื่องจากผมได้รับมอบหมายหน้าที่ให้ อธิบายเพื่อนๆเรื่องระบบขับถ่ายและระบบสืบพันธุ์แล้วลองมาดูกันดีกว่าว่าระบบขับถ่ายและระบบสืบพันธุ์ของฉลามเพศเมียมีอะไรกันบ้างนะครับ
ทำหน้าที่อะไร
Ampulla of Lorenzini ทำหน้าที่
อ้าวพักกล้องก่อนดีกว่า
รับความรู้สึกความดัน
หยุดก่อน
ความดันน้ำ
น้ำ
รอแล้วดูให้ก่อน
lateral line ทำหน้าที่อะไรอย่างเนี้ย
Lateral line
แล้วก็ endolymphatic เป็นรูสองอันนะ
ยังบันทึกอยู่
เปิดเอาแล้ว
ช่วยในการทรงตัวอยู่ตรงข้างบน
เวรกรรม
มันจะเป็นรูไม่ได้ว่าอาจารย์ออกไปอาจารย์จะออกเพื่อง่ายและยากปนกัน มีแต่ข้อปากเซียนแล้วก็อะไรแบบนี้ ตา ตา ตาขวาแบบนี้ งูเลยอ่ะอันนี้ปกติเรา
ทีนี้มาถึงเรื่องไต
ดูนะอาจารย์เนี่ย
ไตอยู่แนบติดกับผนังลำตัว
ตั้งแบบนี้อาจารย์เนี่ยอาจารย์ให้ลูกตามาแบบนี้อาจารย์ตั้งแบบนี้เลย
อยู่ด้านในอย่างนี้นี่ไงไต
ในแลบใส่จานเรียบร้อยสวยงาม
ไตของฉลามเป็นแบบ
ถามว่าตาซ้ายตาขวา
ได้ยินไหมเนี่ย ไตของฉลามเป็นแบบ opisthonephros
แล้วก็ถามเลยว่า
opisthonephros ก็คือแบ่งได้เป็น2 ส่วนได้แก่
กล้าม ตรงบริเวณที่มีเชือกมัด
mesonephros ซึ่งคือบริเวณไตส่วนหน้า ไหน
ไม่ทันสน
เรียกว่าอะไรเนี่ยมีอะไรมาเลี้ยงบ้างเนี่ย
ครับ ไตส่วนหน้าคือจากไหนถึงไหน
มี CN อะไรเนี่ย
จากนี่ไง
อันนี้เรียก superior oblique
นี่คือ ไตส่วนหน้าทั้งหมดเลยที่เขาบอกมานะ
muscle อันนี้ก็เป็น inferior
ไตส่วนหน้า
ไตส่วนหน้าคือ mesonephros ส่วน metanephros จะเป็นไตส่วนหลัง
oblique เหมือนกัน muscle CN3 มาเลี้ยงทั้งคู่เลยนะ
ที่มีลักษณะใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แล้ว มันจะมีท่อที่เชื่อมกันระหว่าง uterus เอ้ย ไม่ใช่ขอโทษ
ได้ลืมเลยค่ะที่ไม่เขียนสีนะว่า
นี่อะไร
เนี่ยเขียนแล้วมาเราก็จะดู
ท่อที่ เชื่อมกัน ระหว่าง mesovarium ก็คือเยื่อ
ว่าจะไม่ได้
กับ
ตาเบา
อะไรอะ
inferior CN3 ถูกแล้ว superior กับ
mesonephros เรียกว่า
inferior CN3 ถูกแล้ว
mesonephric duct ซึ่งตอนนี้หายไปไหนไม่รู้ <laughs> urinary duct เราก็หาไม่เจอ
Superior oblique กัน CN
ช่างมัน
oblique CN4 superior
โอเค
ไหลไหล
โอเคไหม
ช่างมัน เรื่องไต
อันนี้เป็น superior
ก็จบมันไปเถอะนะ
oblique muscle มี CN
มาถึงเรื่องอันนี้ดีกว่า
อันนี้เป็น inferior oblique muscle CN3
ระบบสืบพันธุ์ของเพศเมียฉลามเพศเมียนะ เริ่มจากนี่
ตรงนี้เราเห็นเป็น sup ตรงนี้ก็ต้องเป็น sup ด้วย
นี่คือ ovary
เป็น superior rectus
ovary มันจะมีลักษณะเป็น
นี่ก็ CN3
พูๆเพราะมี ovum คือไข่อยู่ข้างใน
inferior rectus ก็ CN3
ถ้าจาก ovary ลงไปด้านล่างนี้จะเป็น
นี่เป็น lateral ก็เป็น CN6
mesovarium ซึ่งเป็นเยื่อที่ยึด
อันนี้ก็เป็น medial ตรงนี้เป็นอะไร
ovary เอาไว้เฉยๆ ไม่ได้มีหน้าที่อะไร
ใต้ตาตรงนี้เป็นอะไร oblique nerve
แค่นี้ mesovarium ovary mesovarium
แค่นี้แหละตรงนี้มีแค่นี้
แล้วด้านบน ovary ก็จะเป็น
ง่ายๆซ้ายตาขวาดูได้เป็น
ostium หรือ funnel หรือปากแบเอาไว้ให้ไข่
หมดแล้วนะแล้วก็
ลงไปตามท่อนี้แล้วไป
ลักษณะภายนอกของที่หนึ่งออกสอง
ตามท่อนำไข่คือ oviduct อยู่ตรงนี้
ฉลามมีเกล็ดอะไร
แต่ตรงนี้คือเป็น
เป็นหางแบบใด
Placoid Laterocercal
gland
ใช่
อะไรนะ
Cercal
แล้วก็ไปดูที่เขาตั้งไว้ด้วยอาจารย์จะตัดไว้แล้วก็อาจารย์ก็จะถามว่าเส้นเลือดอะไรอยู่แถวหางนี่ในคอ
อะไรแล้วอ่ะ
ไหนเมื่อกี้ปากแปร
แบบนี้เนาะ
ปากแบอยู่ตรงนี้ นี่ไงนี่คือ ostium หรือปากแบ
ลงเฟซก็ได้ลงยูทูบก็ได้ไม่ว่ากัน
และนี่เป็นอะไร
ตรงนี้
บอกเพื่อนด้วยว่าลงอะไร
ฮะ
ตรงนี้ cardiac ใช่ไหม
อ้าวคนละเรื่องกันเลย
ใช่ไหมตรงนี้ cardiac ใช่ไหม
แล้ว
เออ celiac
Celiac artery
นี่คืออะไรแล้วนะ
อันไหน
เนี่ย
อะไรวะอ๋อ
ถ้าเที่ยววันนั้นออกคุยเส้นไหนอ่ะ
Shell ไม่ใช่ shell gland เหรอ
Shell gland นี่
เออ shell gland
เป็น shell gland ถัดจาก shell gland เป็น oviduct
อันนี้ครับใครรู้บ้าง
อันนี้คือ anterior mesenteric artery
Shell gland มีหน้าที่
อ๋อ
มัน
สร้าง
ที่ออกคริ
จะส่งเลือด
เยื่อ
สอันนั้นใช่ไหม
ไปลำไส้อัน
oviduct
เรา
นี้คือ posterior
ทีนี้ไข่ก็จะมาตามเนี้ย oviduct
นี่ anterior นี่ posterior
จนมา
อ๋อ
อยู่ที่ uterus
ของเรามันไม่เห็นอันนี้ ขอบคุณครับ
uterus เป็นมดลูก เวลาตัวอ่อนเกิดการปฏิสนธิกันก็จะเจริญเติบโตใน uterus แบบนี้
ปฏิสนธิคืออะไรครับ
วัตถุสิบ
ดูไม่ออก
ละไว้ในฐานที่เข้าใจ
ทำอย่างนั้นเลยค่ะ
อันนั้นแหละนะ แล้วก็แค่นั้นแหละส่วน พวกท่อต่างๆที่ จากไตที่เปิดมาเนี่ย มันจะถูกขับถ่ายออกทางเนี่ย urinary papilla
Urinary papilla
urinary papilla ซึ่งในเพศผู้จะเรียกว่า urogenital papilla ซึ่ง
Urogenital papilla
ไอ urinary papilla นี้มันเปิดสู่อะไรนะ
ฮะคุย อืม เปิดชูใช่ไหม
สู่ urinary sinus นะ
ทำหนังสั้นวันพ่อกันเถอะ
เออใช่ urinary sinus
urinary sinus ซึ่งที่พี่เขาบอกว่าอาจารย์จะเน้นตรงไหน
Vagina
ก็เนี่ยอ๋อ vagina ที่อาจารย์บอกว่าเป็นข้อ
อันนี้คือ มันจะอยู่ลึกเข้าไปใช่ไหมที่อันนั้นไหมอ่ะ
uterus
เออตรงนี้ไหมอ่ะตรงไหนแล้วอ่ะตรงไม่แถวนี้ที่พี่เขาชี้ไปด้านในอะเออนั่นแหละ
ไหนวะ คือพี่เขาบอกว่าข้อสอบที่ว่านี่ไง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 
เออ
นี่คือ uterus ใช่ไหม
อืม
แล้ว
ถ้าอยู่เข้า
เหมือนกับว่าข้อสอบเคยออกว่า
ถ้าเขาบอกว่าที่อยู่ลึกเข้าไป
ลึกเข้าไปใน uterus คืออะไร นี่ที่เป็นช่องเนี่ยก็คือ vagina แล้วนี้ก็เป็นที่อะไรขับถ่ายของมันใช่ไหมแล้วมีอะไร
วาจิ
abdominal pore
เออ abdominal pore
อยู่ตรงไหนครับ
เนี่ยไอ้ที่เป็นติ่งติ่งสองอันนี้
ชี้ นี่
ไหนแล้ววะ
เหรอไม่ใช่ไหม
ติ่งมันเป็นติ่งติ่งสองอันมันตรงไหนเราไม่รู้
ใช่วะไม่ใช่เหรอ เฮ้ย
ไหนแล้วอ่ะ ไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วอ่ะไม่เจอ
abdominal
abdominal pore
Abdominal pore อยู่นี่
ไหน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 
ไอ้นั่นแหละนั่นแหละนั่น
นี่เหรอไหนวะ
ไม่ใช่นี่คือ abdominal pore
ไหนคะ
นี่คือ
แล้วอีกข้าง
abdominal
abdominal
หนึ่ง
pore
pore
ขออีกด้านหนึ่ง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นี่เหรอ
อีกด้านหนึ่งอยู่ หนูหาไม่เจอหนูมองไม่เห็น รู้สึกว่าจะเป็นอันนี้
ประมาณตรงนั้นหรือเปล่าใช่ไหม
จะเป็นตรงนี้
นี่คือ abdominal pore
เป็นติ่งสองติ่งนะ
เนี่ยดูดีๆเนี่ยมันจะเป็นรูอยู่เห็นปะ
เป็นรูเลยเหรอ
แต่มันจะเป็นติ่งไง
เออ
นี่เหรอ
ดูให้ชัดนั่นคือเป็นติ่ง
นี่เหรอ
นั่นใช่ไหมอะไรนะ abdominal
เออ abdominal pore
abdominal pore
abdominal pore
เป็นทางออก
มันทำหน้าที่เกี่ยวกับปรับความดัน
อ่ะ
อืม
แล้วไหน urinary ไอ้นั้นแล้ว
อะไรเหรอ
sinus
ก็มันเป็นแอ่งตรงนี้มันเป็นแอ่งอันนี้
เป็นแอ่งนี่คือเป็นแอ่ง
urinary papilla
นี่ urinary papilla urinary sinus ถ้าเป็นเพศผู้ก็เป็น urogenital papilla urogenital sinus ใช่ไหม ไอ้ไหน cloaca แล้ว
เออแถวนี้ไม่เคย
แถวนี้ก็คือ cloaca เหมือนกัน
ใช่
ใช่ไหมปุ๋ยนะ
นี่คือระบบขับถ่ายของมัน
ใช่ ระบ เส้นเลือดไหม
เส้นเลือดเส้นเลือด
เส้นเลือดมาต่อเส้นเลือดเลย
พอถ่ายรูป
แป๊บหนึ่ง
เริ่มจากไหน
มันไม่ชัดมันอารมณ์ไม่ดี
เส้นเลือดต่อเลยไหม
ต่อเลยต่อเลย
อันนี้คือ ventral aorta ก็คือ ไอ้ตรงนี้ เส้นตรงตรงนี้ก็คือ ventral aorta ซึ่งไอ้ตรงนี้มันจะเป็นระบบเลือดดำแล้ว ventral aorta คือเส้นตรงตรงนี้มันจะต่อกับตรงนี้ก็คือ conus arteriosus ซึ่ง
ดูเส้นเลือดเมื่อกี้ใหม่
เอาใหม่
อะไรนะ ventral
เส้นเลือดเมื่อกี้
อันนี้เส้นตรงตรงตรงนี้คือ
อะไรนะ
ventral aorta
ventral aorta
ซึ่งมันเป็นระบบเลือดดำ
ครับ
แล้ว ventral aorta เนี้ยมันจะต่ออยู่กับตรงนี้ก็คือ conus arteriosus ซึ่ง conus arteriosus เนี่ยมันจะรับเลือดมาจากหัวใจ แล้วไอ้ตรงนี้ไอ้แขนงที่แตกออกจาก ventral aorta ตรงนี้เขาเรียกว่า AF หรือว่า afferent branchial artery ซึ่งไอ้ตรงนี้มันจะไปเอาเลือดไปที่เหงือกไงปุ๋ยมันไปฟอกใช่ไหม
ใช่
เขาเรียกว่า AF ตรงนั้นนั่นแหละ
มันรับเงือกหรือเอ้ยรับ
รับเงือก <laughs> รับเลือดไปที่
เลือด
เลือด
เหงือก
ใช่
รับเลือดหรือว่าส่งเลือดรับใช่ไหม
ไปที่เหงือก
เอ้ยนี่ส่ง
เลือดดำไหม
เอามือเอามือ
ส่งไปที่เหงือก
เลือดไปที่เหงือก
ออกเอามือออก
อ๋อเป็นเลือดดำอ๋อใช่ไอไป
โอเคถ่ายรูป
เออนี่มันเป็นเลือดดำไงส่งไปที่เหงือก
เลือดดำใช่แล้ว ทีนี้ มันต้องต่อกับไอ้นู้นไหมวะอันนี้ดูระบบไอ้นั้น
อืม
dorsal aorta dorsal aorta คือเส้นนี้ยาวๆไปจนถึงหางเลย dorsal aorta แล้วไอ้ตรงนี้ที่ต่อจาก dorsal aorta ตรงนี้เอ้ยมันจะต่อออกมาจาก
ไหนไหนไหน dorsal aorta คะ
epibran นี่ เส้นยาวๆนี้ยาวๆไปจนถึงหางเลย อันนี้คือ dorsal aorta แล้ว ไอ้ตรงนี้ที่ไอ้สีแดงๆตรงนี้ มันจะต่อมาจาก epibranchial artery คู่ที่3กับ4ใช่ไหม
รู้สึกว่า
3กับ 4 แล้ว
อยู่ไหนแล้ว
คู่ที่สามแต่มันเป็นแขนง EP ที่สามกับสี่ใช่ไหม
เออใช่แล้วไอ้ เส้นนี้เรียกว่า subclavian artery ซึ่งมันจะส่งเลือดไปที่ครีบอกกับผนังช่องท้อง อันนี้สองเส้นตรงนี้คือ subclavian artery นี่
นี่
แดงๆนี้
แขนงนี้มันมาจากโน้นเหรอ
ไหนอ่ะ
นี่มันต่อที่มันต่อเข้าไปต่อไปที่ epibranchial
อ๋อมันต่อ อ๋อเส้นนี้เรียกว่า subclavian
subclavian artery ส่งเลือดไปที่ครีบอกกับผนังช่องท้อง แล้วทีนี้เส้นตรงนี้ที่แตกออกมาจาก dorsal aorta ตรงนี้เรียกว่า celiac artery celiac artery มันจะส่งเลือดไปที่มันจะส่งเลือดแล้วมันจะแตกออกไปสามอันแต่ว่าหาไม่เจอมันจะแตกไปที่ไอ้ที่ตับมันเรียกว่า hepatic artery แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็คือ ส่งไปที่กระเพาะก็คือ gastrohepatic artery
ที่ตับมันเส้นนี้ไหมอ่ะ
แล้วก็อีกเส้นหนึ่งนั้น
ที่ตับมันเป็นเส้นนี้ถ้าจะไม่ผิด
เออ นี่มันแตกออกไปสามเส้น
แล้วเนี่ยไปที่กระเพาะ
ไหนอะ เอาเพราะคือ gastrohepatic แล้วก็ไปอีกอันหนึ่งคือ pancre
เส้นนี้ gastrohepatic และนี้คือ pancreosus
ไม่รู้อะไร pancre อะไรวะ
pancre อะไรสักอย่าง
เออนั่นแหละ
คือเส้นเนี้ยคือไปที่ตับเอ๊ะเส้นเนี้ยคือเป็นที่เป็น pancreas เส้นเนี้ยเส้นเนี้ยเส้นเนี้ย เส้นเนี้ยไปที่กระเพาะส่วนเส้นเนี้ย
ไปที่ตับ
มันจะมาที่ตับ
hepatic artery แล้วทีนี้
อืม
ต่อลงมาจาก celiac ตรงนี้ก็คือ anterior mesenteric artery ซึ่งมันจะส่งเลือดไปที่ลำไส้เล็ก แต่ตรงนี้คือ anterior mesenteric artery แล้วดูยาวลงไป ตรงนี้ เส้นนี้ที่เส้นนี้เรียกว่า posterior mesenteric artery อันนี้มันจะไปต่ออยู่กับ rectal gland ตรงนี้นั่นแหละ ซึ่ง rectal gland นั้นทำหน้าที่เกี่ยวกับ ขับเกลือส่วนเกิน
ตอนผมไม่รู้เลย
ไม่แน่ใจ นั่นแหละอันนี้คือ rectal gland ขับเกลือส่วน
ใช่ใช่ ใช่ขับเรือ
ก็เด็กอยู่แล้ว
เกินนั่นแหละ ก็เท่านั้น แล้วถ้ามันต่อลงไปข้างล่างเราเรียกว่าcaudal artery นั่นแหละ
โอเค ในขอดูหน้า dorsal aorta ค่ะ
นี่ยาวๆนี่เลย dorsal aorta
เส้นใหญ่นี้เลยเหรอ
เส้นใหญ่นี้เลยเส้นใหญ่
เส้นเนี้ ยคือเส้น dorsal aorta เส้นเนี้ยยาวไปจนถึงหางเลย
ไหนชี้เอาเข็มชี้หน่อยเข็มชี้
นี่คือ
dorsal aorta
dorsal aorta
อ๋อ
ยาวต่อยาวไปจนถึงหาง
โอเคสวยมากค่ะสวยมาก ไหนมีอะไรอีกอ่ะสมองสมอง
สมองปุย
อ้าวซาตุย
โอ้ยพิธีกร